โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้เรื่องม่วนมันเกิดแต่อยู่แต่ก็ข่อยพี่น้อง ตื่นไปเบิ่งหมอลำหน้าแค่ตั้งแต่ตีห้าตกบ่ายมาไปหาหมู่หมู่บอกว่าบ้านกูมีเทศน์มหาศาสตร์พี่น้องข่อยก็ออกไปแห่กัณฑ์หลอนกับเขาที่พี่น้องขึ้นรถขึ้นเรือไปเต้นไปเป็นหน่วยบริการความสุขให้ผู้เฒ่าผู้แก่อันนี้ก็คือขบวนแห่กัณฑ์หลอนของบ้านปางสิเอาไปทอดอยู่วัดม่วงสะน้อยอันนี้บ่มีวัดพี่น้องโอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่เห็นข่อยก็สะออนข่อยพี่น้องไอบอลมาเต้นไอบอลมาเต้นพี่น้องแนวบ้านไทยโคราชเนาะพี่น้องแล้วก็เปิดเพลงเปิดดนตรีเต้นกันพี่น้องทั้งวัยรุ่นเด็กน้อยผู้บ่าวผู้แพ้วนี่ผู้บ่าวบ้านสะน้อยผู้บ่าวนักดนตรีนะครับผมผู้บ่าวทีมงานตัวต่อมิวสิกพี่น้องเออนี่นะครับผมก็ขี่รถขี่หยังมานำกันแห่กันร้อนกันออกไปพี่น้องโอ้ยโบกไม้โบกมือแหกปากฮ้องเพลงกันไปตั้งแต่ฝายบ้านปางโจนมาหอดวัดม่วงละพี่น้องทีมงานคุณภาพทีมงานชุมชนบ่มีวัดเนาะพี่น้องสองบ้านนี่บ้านปางกับบ้านโน่นแปะนี่เขาว่าชุมชนบ่มีวัดต้องไปใส่บ้านนกออกพี่น้องต้องไปใส่บ้านม่วงวัดสะน้อยนะครับผมโอ้ยม่วนคักม่วนเนี่ยพี่น้องแต่ละคนนะครับผมผมก็ได้ไป enjoy ภาคผู้ทุงผู้เฒ่าไปสร้างสีสันจะเป็นข่อยม่วนจะเป็นข่อยมีความสุขพี่น้อง